สวัสดีผมเนี่ยก็จะมาสอนการปั้มไลค์ครับเป็นการปั้มไลค์คนไทยมีตัวตนนะเพื่อเกิดอ่าเพื่อเปิดการมองเห็นของคนนั่นเองนะครับเนาะ ใครที่อยากจะอ่าทำการตลาดครับเป็นการขายเสื้อผ้าขายไอ แนวจักรยานแบบนี้ต่างๆเนาะก็สามารถมาใช้งานในที่ตัวเว็บไซต์เคบิได้เลยนะอ่าส่วนผมจะปั๊มให้ใครก็ได้นะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีใหม่ด้วยครับผมก็สามารถปั๊มให้ใครก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องปั๊มให้ Facebook หรือว่าแฟนเพจใครแฟนเพจหนึ่งเนาะเพราะว่าเราไม่ใช้ รหัสผ่านในการปั๊มครับผมก็เลือกเป็นการปั๊มโฟนนี้แล้วกันเนาะ กดเลยแล้วก็มาที่โพสครับแล้วก็มาเลือกโพสที่ต้องการปั๊มสมมติว่าผมจะปั๊มให้โฟนน้องคนนี้แล้วกันเนาะแล้วก็คลิกลิงก์ตรงนี้ครับเนาะปุ๊บแล้วก็โฟนนั้นต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะครับนะถ้าโฟนนั้นไม่เปิดเนี่ยมันก็จะปั๊มไม่ได้นะ แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์ตรงนี้เข้ามาครับเนาะ ก็จะเป็นลิงก์โพสของน้องคนนี้นะครับเนาะก็เป็นแฟนเพจของใครไม่รู้ครับขออนุญาตปั๊มแล้วกันนะอ่า วิธีนี้ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะทำให้เพจปิดการมองเห็นครับหรือว่าส่งผลกระทบใดๆครับอย่าลืมว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้รหัสผ่านเนาะก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเพจแน่นอนครับเพียงแค่เราเพิ่มยอดไลค์เนาะก็เหมือนการกดไลค์ครับเนาะเพราะว่าแพลตฟอร์มของ Facebook เนี่ยผมอธิบายก่อนว่ายิ่งมียอดไลค์เยอะนะครับเนาะแล้วก็ยิ่งเป็นไลค์คนไทยด้วยนะจะเปิดการมองเห็นให้กับตัวโพสครับสังเกตว่าเรา search อ่าสมมติผมก็ทำการ search คำว่าเกมเนาะมันก็ทำการอ่า ครับอ่ะ คำว่า search คำว่าเกมนะครับนะแล้วก็ไปที่โฟนครับนะ ดูครับ อ่าปึ๊บไปที่โฟนครับก็สังเกตว่า Facebook เนี่ยมันจะเด้งฟีดครับที่ยอดไลค์เยอะๆเข้ามาครับนะนี่ยอดไลค์เยอะมันจะเด้งฟีดนะเพิ่มการเปิดการมองเห็นนะแล้วก็จะทำการเพิ่มยอดไลค์ให้กับตัวโพสด้วยเนาะยิ่งมียอดยอดไลค์เยอะยิ่งดีครับนะก็อ่ะโอเคเราก็จะมาเพิ่มแล้วกันนะไปที่ตัวเมื่อกี้ครับเนาะ โอเคเป็นลิงก์นี้ครับเนาะที่เราคัดลอกเมื่อกี้นะครับผมตอนนี้ก็สังเกตว่ามียอดไลค์อยู่ประมาณหกไลค์เนาะอยากจะเปิดการมองเห็นครับแล้วก็มาที่ตัวไซต์เกมนี้ครับไซต์นี้ผมจะแปะลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ที่นะใครที่เข้ามาใช้งานพร้อมผมก็สามารถทำตามผมได้เลยครับ แล้วก็มาที่ตัวหมวดหมู่นะครับตัวนี้ก็เลือกเป็นหมวดหมู่ไปที่ตัว Facebook เนาะหรือว่าใครที่จะใช้งานตัวอ่า บริการอื่นมากมายก็สามารถมีเลือกใช้งานในการครับมีตัว YouTube TikTok Instagram Twitter ต่างๆมากมายเลยนะผมก็จะเลือกไปที่ตัวอ่า นี่นะครับนะ คนไทยนะครับนะก็คลิกเข้ามาครับ แล้วก็ใส่ลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อกี้กดวางลงไปนะสำหรับใครที่อยากได้ยอดไลค์ธรรมดาก็กดยอดไลค์ตัวนี้เป็นไลค์ธรรมดาราขายที่แล้วก็ใครที่อยากได้ไลค์อิโมจิก็สามารถกดยอดไลค์อิโมจิเพิ่มเติมที่ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็จะปรับมาดูสักประมาณห้าสิบไลค์นะครับนะพบกันอยู่ที่สามสิบบาทครับกดสั่งซื้อไปผม อ่าตอนนี้ก็ระบบได้รับคำ confirm คุณเรียบร้อยแล้วนี่ก็รอยอดขึ้นสักครู่นะไม่เกินประมาณสี่ห้านาทีละระบบก็ทำการปั๊มยอดให้เราอัตโนมัติครับเนาะ ตอนนี้ก็ที่เรากดไปเมื่อกี้ก็ยังไม่ถึงนาทีครับตอนนี้ก็รอสักครู่นะแล้วก็สามารถกด refresh ดูได้เรื่อยๆว่าตอนนี้ยอดเราจะขึ้นยังครับ ยังยังไม่ขึ้นนะรอสักครู่นะครับ เรามาสอนใช้งานในตัวคร่าวๆในตัวเว็บไซต์ก่อนนะใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยยังไม่มียอดเงินก็กดการเติมเงินตรงนี้เนาะก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้มีสี่ช่องทางการมีตัวเออห้าช่องทางขอไปเนาะมีตัวสแกน คิว อาร์ โค้ดธนาคารครับที่เราเด่นบัตรเครดิตบัตรเดบิตเนาะ ก็ช่องทางสุดท้ายเป็นช่องทางการเติมเงินผ่านเหรียญบิตคอยน์เหรียญต่างๆครับเพื่อเปลี่ยนอ่าเพื่อแปลงเงินค่ายูดอลลาร์เป็นเงินไทยนั่นเองครับ เดี๋ยวโค้ดยังไม่มาครับก็รอสักครู่เนาะ โอเคตัวนี้ก็ผ่านมาประมาณสี่นาทีนะยอดน่าจะขึ้นเรียบร้อยแล้วครับโอเคก็ไปดูที่โค้ดเนาะ ปึ๊บอ่าโอเคครับตัวนี้ก็ยอดโค้ดขึ้นเข้ามาเรียบร้อยนะห้าสิบห้าไลน์ครับก็เป็นเขาจริงทั้งหมดนะก็สังเกตดูตรงนี้เนาะก็ใครที่อยากจะใช้งานตัวเว็บไซต์ผมก็จะแปะลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เนาะก็ถือว่าทำงาน รวดเร็วครับไม่เกินสองถึงหนึ่งนาทีก็ขึ้นเรียบร้อยนะก็ใช้งานผมก็จะแปะลิงก์ก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเจอคลิปหน้าผม